สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับ Men นะครับ Nattaphon วันนี้มาดูที่296ตารางวานะครับ ตรงปลวกแดง ตรงนี้ทางตรงนี้ขึ้นมาจากอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับ ตรงนี้ไปออกไปโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับ ออกไปตรงนี้200ถึง300เมตรก็โครงการลีโอแล้วก็999วิลเลจ นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู ที่ ตัวนี้หน้ากว้าง30เมตรนะครับ จากหลักนี้ ยาวมาถึง โค้งนี้นะครับ30ลึกนู่นนะครับถึงเขตแดนเห็นไหมหลักแดงๆนะครับ ลึก40นะครับ ตัวนี้แปลงนี้296ตารางวาแล้วเรามาดูจุดดีจุดด้อยนะครับ ขอ จุดดีนะครับจุดดีคือเป็นจุดที่ติดถนนนะครับทุกคนแล้วก็ใกล้โครงการจัดสรรนะครับ ตรงลงไปเนี้ยอีก100เมตรเนี่ยก็โครงการหมู่บ้านจัดสรรนะครับแล้วก็ชุมชนเล็กๆตรงนี้นะครับไม่ใหญ่มากแล้วก็ถ้าจะมองเห็นก็คือเนี่ยขาวๆจุดๆขาวๆเนี่ยครับ น้ำนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับ จุดนี้ รถสัญจร มีรถสัญจรตลอดนะครับกลางค่ำกลางคืน นะครับ รถสัญจรตลอด ตรงนี้เป็นอุโมงค์ป่ายางนิดนึงนะครับ100กว่าเมตร100เมตรเองใกล้ๆโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ดิน ที่ดินตรงนี้ต้องถมอยู่นิดนึงนะครับเป็นที่ต่ำกว่า ถนนอยู่แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือไฟฟ้ายังมาไม่ถึงนะครับไฟฟ้าถึงบ้านหลังนั้นนะครับหลังสีขาวๆขยายเขตมาอีก ประมาณ2ต้นนะครับประมาณ2ต้น น้ำพร้อมนะครับจุดตรงนี้น้ำพร้อม โอเคแปลงนี้นะครับ แปลงนี้296เดี๋ยวเรามาดูอีกด้านข้างนะครับ อีก1งานแปลงละ1งานนะครับหน้ากว้าง10เมตร นะครับตัวนี้ก็ขายนะครับเนี่ย1งาน โอเคเดี๋ยวผมบอกราคาก่อน ตัวนี้296ตารางวาเนี่ย ตารางวาเนี่ยขาย2.3 ล้านนะครับ2.3 ล้าน สามารถต่อรองได้อยู่นะครับเดี๋ยวลองโทรมาต่อรองแล้วก็เดี๋ยวคุยกับเจ้าของที่ให้ อาจจะต่อรองได้นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วเรามาดูแปลงข้างๆนะครับจากตรงนี้มานี่ทั้งหมด4แปลงนะครับติดกัน1 2 3 4นู่นนะครับยาวไปเลย ลึก40กว้าง10เมตร นะครับทุกคน ตัวนี้ก็เหมือนกันนะข้อดีข้อด้อย ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ แปลงละ 850,000 นะครับแปลงละ 850,000 ยังสามารถต่อรองได้อยู่นะครับราคานี้ เดี๋ยวลองโทรมาต่อรองดูนะครับ ลองติดต่อผมมาได้ 0991646287 นะครับผมชื่อเม่นนะครับ โอเคแปลงแล้วเราดูบริเวณรอบข้างนะครับตัวนี้ก็ป่ายางฝั่งนี้ก็ ป่ายางเช่นกันนะครับ จุดได้อีกจุดหนึ่งคือตรงนี้ทางโค้งนะครับทุกคน ทางโค้งแปลงตรงเนี้ยเหมาะกับอะไรนะครับเหมาะกับทำบ้านได้นะครับแต่ทีเนี้ยทางบ้านมันโค้งมันเป็นทางโค้งเนาะเราอาจจะมีวิธีแก้ อาจจะทำกำแพงข้างหลังนะครับอ้อมเลยหันหน้ามาทางนี้นะครับหันหน้าบ้านมาทางนี้ อาจจะต้องทำถนนตัดเข้าไป ข้างในแทนนะครับ ให้ลูกบ้านขี่รถออกมาแล้วก็ ออกมานี้หรือว่าสามารถ ซื้อรวบตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยซื้อทั้งหมดเลยก็ได้ทุกแปลงทั้งหมด5แปลงตรงนี้นะครับ ลงไปนี้ก็อ่างดอกกายครับใกล้ๆตรงนี้ ใกล้ๆนี้จะเป็นโครงการหมู่บ้านใหญ่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขอบๆรอบๆนะครับ ติดทางโค้งอย่างเดียวครับแต่ว่าถ้าถามว่าที่ตรงนี้ ถูกนะครับถูกกว่าของตลาดเนาะ ปกติตรงนี้เขาจะขาย กันตารางวาละ 10,000 นะครับ ตัวนี้เราคิดโดยรวมแล้วก็ตกประมาณตารางวาละ 8,000 นะครับตกตารางวาละ 8,000 เอง ถูกกว่าท้องตลาดแน่นอน แต่ก็เป็นราคาที่ยังไม่ชัวร์นะครับเพราะว่ายังสามารถต่อรองได้อยู่ โอเค เนี่ยครับ ลงไปนี่มองเห็นเลยเนี่ย อ่างเก็บน้ำนะครับเนี่ยขาวๆเนี่ย ตรงใกล้ๆกันนี้ก็มีอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ผมขายเองเหมือนกัน แต่มันจะติดถนนเลยน้ำไฟพร้อม นะครับตัวนั้น1งาน1 ล้านนะครับแต่ตัวนี้1งาน 850,000 นะครับ ถูกกว่ากันเยอะเลย สำหรับวันนี้ ถ้าใครมีข้อข้องสนใจ <laughs> ลิ้นพันกันแหละ ถ้าใครแบบสนใจนะครับก็ลองติดต่อมานะครับทุกคนสอบถามได้นะครับ สอบถามได้ นะครับระหว่างเราอยู่ก็มีรถมาเรื่อยๆนะครับ ครับขอบคุณครับผม